สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เหลี่ยมที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี่นะครับเป็นเหลี่ยม เดี่ยวครับ ระหว่างเจ้าเต้จุฬากับพม่าครับ เต้จุฬาใช้หลังเท้าอย่างเดียวนะครับ ส่วนพม่าฝั่งนู้นเสิร์ฟแปรล่างข้ามฟรีตายนะครับ ตอนนี้พม่านำอยู่สามต่อหนึ่งครับ เต้จุฬารับรับหลังเท้าตั้งไม่ดีเท่าไหร่ครับนี่แหละครับพม่ามีขึ้นเตะนะครับพม่าคนนี้ครับไม่ธรรมดาครับ ตัวเล็กๆดำๆครับ เหมือนซาไกครับ พม่าขึ้นนำสี่ต่อหนึ่งครับ สี่หนึ่ง แต้มสี่ต่อหนึ่งครับ พม่าเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ลูกออกครับ แต่นิดเดียวครับ เตะกับพม่าต้องทำใจครับ ต้องต่ออย่างเดียวครับ เตะเสมอเสมอกันนี้ไม่เอาเลยครับ แต้มสี่ต่อหนึ่งครับ
สี่ต่อหนึ่งครับ
พม่าเสิร์ฟปั่นมาเตะยังรับไม่ได้ครับ ยกขึ้นซันแบ็กครับ เกี่ยวซ้ายครับอยู่ครับ นี่ครับเล่นดีนะครับพม่าคนนี้ครับ
ห้า ต่อ หนึ่งครับ
สงสัยเจ้าเต้จะหลงเหลี่ยมพม่าหรือเปล่าครับ ห้าต่อหนึ่งครับ เสิร์ฟปั่นมาครับเต้รับลูกแรกปิ้นครับแต่ยังอยู่ครับอ้าวไม่อยู่แล้วครับ
หก ต่อ หนึ่งครับ
หกต่อหนึ่งครับ คู่นี้แข่งขันกันที่สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับ เสือปัดขวามาครับเต้ยังรับอยู่ครับ ยกขึ้นซันแบ็ก เกือบโดนเกี่ยวครับ จับลูกแรกว่าดีไหมเต้ เต้เสิร์ฟหลังเท้าไปพม่ารับมีเซครับ ลากมาอยู่ไกลครับ เต้รับหลังเท้าลูกแรกหนึ่งสองซันแบ็ก ถือว่าจะทำได้ดีครับ แต้มสองต่อหกครับ
หกครับ สองต่อหกครับ
เต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้ลูกนี้เสิร์ฟออกไปเยอะครับเต้จุฬาถึงก็ออกสาวครับลูกนี้ครับ
หกต่อสองครับ
คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันหกร้อย ครับ พม่าเสิร์ฟปั่นยาวๆมาครับเตะรับอยู่หลังครับต้องแก้ไขไป อย่างนี้ก็น่าจะน่าจะเสร็จพม่าครับขึ้นเตะครับ เตะเปี้ยงขางเตะ
เจ็ด ต่อ สองครับ แต่ต่อสองครับ เยอะแบบต้องลงมาแบบกันเลย อาที่จะต้องทำมันเนาะ
นี่ครับดูโฉมหน้าของพม่าครับ ถ้าลูกจับได้หนึ่งหนึ่งนี่คือยกเตะนะครับ ยกขึ้นเตะนะครับ เจ็ดต่อสองครับ พม่าเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟหยอดมาเต้โอ้โหถือว่าพม่าเสิร์ฟได้ดีครับ แปดต่อสองครับ พม่าเสิร์ฟปั่นซ้ายไปเต้เปิดหลังเท้าซ้ายได้ครับยกขึ้นต้องเตะแล้วครับ เออเออเออ
สองสอง แปดครับ
ตอนนี้แต้มอยู่ที่สองต่อแปดครับ เต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ สองต่อแปดครับ เต้จุฬาเสิร์ฟ เสิร์ฟหยอดมาเพราะว่าเปิดหัวสบายครับยกขึ้นเตะแล้วครับ นี่แหละไม่ธรรมดาครับไม่ได้ลากเหยียบเหมือน พม่าคนอื่นนะครับ พม่าตัวนี้นี่ ยกเตะอย่างเดียวครับเตะเปิดได้ครับต้องขึ้นเตะแล้วครับ
ได้ หนึ่ง สองสอง
ถือว่าต่อเหลี่ยมนี้ถือว่าต่อโหดเหมือนกันนะครับหลังเท้าอย่างเดียวครับ ลูกแรกจับไม่ดีเท่าไหร่ครับลากไป โมงเตะเปิดหลังเท้าซ้ายได้ครับยกขึ้นเตะครึ่งรอบมา ออกครับ
ออกครับขึ้น
เตะจุฬาไล่มาเป็นสามต่อแปดครับ
แปดครับ ไหนเลยไป ไหนเลยไปโอ้ย
สามต่อแปด เตะจุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ โอ้เสิร์ฟง่ายไปครับเอ้าจับมีหลุดครับ โอ้โห โมงยัดตัวเลยครับลูกนี้ครับเพราะว่าหลังเท้าอย่างเดียวนี้เล่นค่อนข้างยากนะครับจังหวะโมงมาหาตัวครับ แปดต่อสามครับ เสิร์ฟไล่ซ้ายมาเต้เปิดมีเซครับต้องแก้ไขมาแล้วครับ โอ้โหเกี่ยวไม่ได้ครับ
เจอครับ สามต่อแปดครับ
สามแปดครับ เต้เสิร์ฟปั่นขวามาพม่ารับสบายครับ ลากขึ้นไปอย่างนี้ โมง ลูกออกครับ แหมเกือบลงสามเหลี่ยมครับ สี่ต่อแปดครับ เต้เสิร์ฟหยอดมารับสบายครับอย่างนี้ กระโดดเหยียบเอ้ายังอยู่ครับโดนหลังเท้าซ้ายพอดีครับ ไม่ไม่ข้ามสวนหัว สวนขาไงสวนขาได้
ငါအမတမျိုးပဲကြီးရနော် ပြောရရတယ်ဆိုလို့ဟာတော့ไปครับ ไอ้จบ
เต้เสิร์ฟไล่ซ้ายมาครับพม่าเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ ลากโมงยอดไม่ข้ามครับเอาละครับเต้จุฬาไล่มาแล้วครับ เอา มีเติมแก๊สเก้าห้าด้วยครับพม่าครับ เตะไปไม่กินน้ำนะครับ ดูเหมือนพม่าตอนนี้ จะเหนื่อยครับ แต้มหกต่อแปดครับเต้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟหยอดมาพม่ารับลูกแรกสวยครับ ต้องขึ้นเตะแล้วครับเอ้าไม่ข้ามครับ แหมพม่าช็อตเอาดื้อๆครับ
เจ็ด ต่อ แปดครับ
ไล่มาเป็นเจ็ดต่อแปดครับ
เจ็ดต่อแปดครับ เดียวครับ นั่นหนาได้ครับมานี่ นั่นนะ
เจ็ดต่อแปดครับเต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟหยอดมาเปิดหัวไม่ดีเท่าไหร่ครับลากไปโมง โมงได้ดีครับ แปดต่อเจ็ดครับ พม่าเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟปั่นขวาไปเต้รับลูกแรกสวยครับยกขึ้นซันแบ็กโดนเกี่ยวครับ โอ้โห จังหวะจะเป็นแต้มของพม่าครับทำไม่ได้ครับ
เจ็ดต่อแปดครับ
เจ็ดต่อแปดครับ เต้จุฬาเสิร์ฟครับ เปิดสวยครับยกขึ้นโมง โดนเกี่ยวแล้วครับยังอยู่ครับ ขึ้นเตะหรือเปล่า โอ้โหตีหัวหลังหลอกครับลูกนี้ครับ
แปด ต่อ เจ็ดครับ
แต้มอยู่ที่แปดต่อเจ็ดครับพม่าเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เตะยังเปิดหลังเท้าซ้ายได้ครับยกมาต้องเตะแล้วครับ โอ้โหลูกนี้เจ้าเต้ไม่เตะเต็มรอบครับ
ผ่านนะครับเก้าต่อเจ็ดครับ เก้าต่อเจ็ดนะครับ เก้าต่อเจ็ดนะครับ
เก้าต่อเจ็ดครับพม่าเสิร์ฟ ไล่ซ้ายไปเต้เปิดหลังเท้าซ้ายได้ครับยกมา เตะซันแบ็กซ้ายครับ <laughs> อาวุธ อาวุธหลากหลายหรือว่าลูกหนีตายไม่รู้ครับลูกนี้ครับ
ต่อเก้านะครับ
เจ็ดต่อเก้าครับเต้จุฬาเสิร์ฟ เสิร์ฟมาพม่าเปิดลูกแรกสวยครับยกขึ้นเตะ ปกติตาม สไตล์ของพม่านี่จะลากไป เหยียบนะครับ แต่ว่าพม่าคนนี้นี่ลากขึ้นเตะเลยครับ
เก้าต่อเจ็ดนะครับ
แต้มเก้าต่อเจ็ดครับ
เออเออเดี๋ยวกูไม่นายอยู่แล้วเดี๋ยวกูไม่นายอยู่แล้วนั่นเลย นี่เอสมาเข้าวะ นี่กูไม่รู้แล้วครับ เก้าต่อเจ็ดครับ
พม่าเสิร์ฟไล่ซ้ายไปเต้เปิดหลังเท้าซ้ายไม่ดีเท่าไหร่ครับ ต้องเตะแก้ไขแล้วครับ อย่างนี้เก็บแต้มได้หรือเปล่าครับ ยกขึ้นเตะแล้วครับ โอ้โหมีเตะฉีกซ้ายด้วยครับ พม่าหนีไปเป็นสิบต่อเจ็ดครับ
ต่อเจ็ดครับผม สิบต่อเจ็ดครับ
พม่าเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ซ้ายที่เดิมครับเต้จับมีหลุดครับ ต้องแก้ไขอีกแล้วครับ โดนเกี่ยวสิครับ ยก ขึ้นเตะอีกแล้วครับ แหมเจ้าเต้รับลูกแรกได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ได้ไม่ค่อยดีเลยแหละครับ
แจครับผม สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ
สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับไล่มาจะทันแล้วก็หนีไปอีกแล้วครับ
สิบเอ็ดต่อเจ็ด
พม่าเสิร์ฟไล่ซ้ายที่เดิมครับ ยังอยู่ครับยังไม่เสียนะครับไปข้ามไป เตะรับลูกแรกสวยลูกสองยกมาต้องเตะแล้วครับ
ได้ ไรครับผมเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับผม เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับโอ้ย
จะไม่หมดแรงได้ยังไงเลยครับ ดูสิครับยกเบียร์แทนน้ำครับ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ ป่านนะครับขอบคุณเจ้าครับเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับผม
เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ เต้จุฬาเสิร์ฟ เอาละครับถือว่าเจ้าเต้เสิร์ฟได้ดีครับลูกนี้ครับ
เออครับ แปด ต่อสิบเอ็ดครับแปดต่อสิบเอ็ดครับ
ไล่มาเป็นแปดต่อสิบเอ็ดครับ
แล้วก็มีคุณยงเขามาตะคานี่เนาะ
เต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับแปดต่อสิบเอ็ด เต้เสิร์ฟยอด โอ้พม่ารับสบายครับ อืมเสิร์ฟหยอดไม่ได้ครับ ถ้าเสิร์ฟหยอดนี้โดนลงโทษแน่นอนครับ สิบสองต่อ สิบเอ็ดหรือสิบสองไม่ไม่มั่นใจครับ เสิร์ฟไล่ซ้ายมาเต้เปิดมีหลุดครับ โอ้โหเต้ซันแบ็กซ้ายเอ้าพม่าฉวยโอกาสเล่นครับ อือหือพม่าเก็บแต้มไม่ได้ครับเหมือนจะหมดแรงครับ
แปดสองสิบปีครับ
เต้จุฬาเสิร์ฟ ลูกออกครับ แต่ออกไปนิดเดียวนะครับ พม่าคนนี้เขาบอกว่าเดินสายมาจากสมุทรปราการนะครับ พอดีจังหวะมาเจอเจ้าเต้ครับ เจ้าเต้ก็เลยรับเหลี่ยมให้ครับ ต่างคนต่างไม่เคยเห็นฝีมือกันครับ ต่างคนต่างไม่เคยเห็นฝีมือครับแต่ว่าเจ้าเต้ก็มั่นใจครับว่าหลังเท้าอย่างเดียวพอเอาอยู่ครับ เต้จุฬาเสิร์ฟมา สิบเอ็ดต่อเก้าครับ พม่าเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ปั่นขวาไปเต้เปิดลูกแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับซันแบ็กอีกแล้วครับ โอ้โหลูกนี้ไม่ข้ามครับ เหลือลูกเดียวเกมครับ เต้รับลูกแรกสวยครับ เกมครับ จบเกมครับเต้จุฬาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้พม่าไปด้วยสกอร์สิบสามต่อเก้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ